สวัสดีค่ะแอปเปิลค่ะสวัสดีค่ะมิมค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่แค t อ w วอ d สองพันยี่สิบห้าอะมิใยุกับทะเลมีอะไรมีใครอยุ่กับทะเลคึืนนี่น้องมิมตอบเกินอ่ะพราะน้องมิมเขาชอบทะเลมากเขาแบบเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างงี้ช่ะต่อไปรถเมย์กับสิ่งซักสิ์มีอะไรมีสิ่งสทธิ์ควัน รถเมยกับสิงคัสิกเก่าแกเหมือนกันอะไรอ่ะรถเมกับสิงศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นเชียงเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์นะเป็นอุปกรณ์ทั้งคู่เลยมีกระเป๋าเหมือนกันไมีพวงมาลัยเหมือนกันต่อไปนักมวยกับสุนห์มีคำว่านักเหมือนกันนักมวยกับสุนัข ป่อยได้มีอะไรเหมือนกันนักมวยกับสุนัขมีหมัดเหมือนกันหนูแพ้พี่แล้วรับคาบต่อไปสงกรานกับไก่มีอะไรเหมือนกันขันอุ้ยเอากลับมาละกลับมาละกลับมาละกลับม่ในเกมละต่อไปต้นไม้กับการกู้เงินมีอะไรเหมือนกันมีดอกเหมือนกันน้องมิม อยต่อไปกีฬาสีกับรถไฟมีอะไรเหมือนกันมีขบวนเหมือนกันข้อท้ายแลลวข้อค่ายก๋วยเตี๋ยวกับสระบุรีเซนก๋วยเตี๋ยวกับสระบุรีสระบุรีเฮ้ยเฮ้ยมีน้ำเหมือนกันใกล้มากจริงหรอจริงน้ำตก มกิต้องโจนนิดนึงค่ะเฮ้ยเราแพ้ได้ไงเนี่ยบาจริงอ่ะเหรอชนะสี่ต่อสามสี่ต่อสามโหเมื่อกี้ต่อให้เฉยๆขอเล่นีกเกมได้ไหมคะเกมนี้น้องมิ้ตอบได้น้องมิ้ชนะเลยอ่าแล้กจบเมลจดหมายกับเพลงสื่อ ไม่เป็นไรหนูให้หนูให้ที่อยู่แล้วโธ่หนแพ้ไอ,อพี่แอปเปิลจริงเลยไม่แล้วพี่น้องมิมให้พูดว่าหนูแพ้แล้วค่ะหนึ่งสองสามหนูแพ้แล้วค่ะยังไม่พอ,อ,อหนูแพ้แล้วค่ะ